นิทานเรื่อง เจ้าหญิงผู้กล้าหาญกับมังกรใจดี การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านริมเทือกเขาสูงมีเจ้าหญิงผู้เลอโฉมนามว่า เจ้าหญิงลิลลี่ เธอเป็นหญิงสาวที่มีจิตใจดีงาม กล้าหาญและรักการผจญภัย วันหนึ่งมังกรร้ายตัวใหญ่บุกโจมตีหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างหวาดกลัวต่างพากันหนีเอาชีวิตรอด แต่เจ้าหญิงลิลลี่ไม่ยอมแพ้เธอตัดสินใจเผชิญหน้ากับมังกรร้าย เจ้าหญิงลิลลี่คว้าดาบและโล่มุ่งหน้าไปยังถ้ำมังกร เธอต่อสู้กับมังกรร้ายอย่างกล้าหาญ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะสู้มันไม่ไหว ทันใดนั้นมังกรร้ายก็หยุดการโจมตีมันพูดกับเจ้าหญิงลิลลี่ว่า ข้าไม่ได้ต้องการทำร้ายใครข้าแค่หิวโหยและต้องการอาหารเท่านั้น เจ้าหญิงลิลลี่รู้สึกสงสารมังกรร้าย เธอจึงพามันไปยังหมู่บ้านชาวบ้านต่างตกใจเมื่อเห็นมังกรร้าย แต่เจ้าหญิงลิลลี่อธิบายให้พวกเขาฟังว่า มังกรร้ายไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร มันแค่หิวโหยเท่า